มาพี่น้อง ลูกกีวีได้นี่ ซื้อลูกกีวีมาได้สามมื้อแล้ว หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ สิจ้ำเกลือตำแจ่ว ว้ายเหี่ย <laughs> แต่มันจะเหี่ยคักเด้ มันมันสิส้มบ่ แจ่ว ส้มอยู่เนาะ ส้มอยู่ข้างบนไหล่อืม พุ่นน่ะแจ่วน่ะ <laughs> แจ่วเผ็ดแห้ง อืม ส้มขนาด บ่ได้ท้องเด้อ บางคนก็ถามว่าท้องว่าบ่ได้ท้องเด้อ น่าจะเป็นเมน ให้เบิ่งไกลๆซะแจ่ว แจ่วอัน <coughs> แจ่วเผ็ดแห้งใส่ปลาแดกนำ อืม แซ่บมือ เม็ดเรียงสวยงามงาม เม็ดเพิ่นก็ได้ มือแซ่บมือพี่น้อง <coughs> จักสิจับจั่งใดแสบมือนี่ก็ได้ มือเป็นบาดนี่มาถืกน้ำเปรี้ยวๆนี่แสบขนาดเลย แสบมือ ข้างนี้ซะ กีวีจ้ำแจ่วปลาแดก อยากอยู่แต่ว่าสิพอแล้วล่ะยังเหลือสองหน่วย อยากอยากจ้ำอีกอยู่นะแต่ว่า พอแล้วล่ะ กินส้มแล้วกินน้ำใส่ท้องเสียบัดนี้ละ ไปแล้ว บ๊ายบาย